ข้อสอบปีล่าสุดออกว่า กูเก็บว่าง่ายนะ What does your father do? แปลว่าอะไรเอ่ย พ่อกำลังทำอะไรหรือพ่อทำอาชีพอะไร คุณพ่อทำอาชีพอะไร นอกจาก father เราเรียกพ่อว่าอะไรได้บ้าง อ๋อ dad หรือเรียกว่า dad อะไรคะ Daddy finger, daddy finger where ถ้าเราบอกว่า baby shark, daddy shark, mommy shark shark ตายทั้งบ้านนะลูก พูดตามก่อนลูก shark, shark. What does your father do? เออไม่ทราบว่าคุณพ่อทำอาชีพอะไรคะ ข้อหนึ่งตัดไม่ตัด อับดุลเอ้ยหนึ่งตัดไม่ตัด เก่งมากชั้นนำอุ้ยเก่งอะ What he does a good job แปลว่าอะไรคะ เธอเขาทำงานได้ดีเกี่ยวไหมไม่ ข้อสองตัดไม่ตัด ตัดเก่งมาก He in an office แปลว่าอะไรคะเขาอยู่ในออฟฟิศอันนี้เป็นการบอกสถานอะไรคะคำถามน่าจะถามว่าอะไรคนเก่ง น่าถามคำว่า where ถูกต้อง ต้องถามว่า Where, where อยู่ไหน คุณพ่ออยู่ไหนคะ In the office เหลือ 3 กับ 4 ตอบแบบจวดจาดฟาดบึ้มค่ะ ว่าที่นิสิตนักศึกษาปี 68 ตอบข้อ หวานเจี๊ยบเลิศ He's retired. He retired แปลว่าคุณพ่อกะอะไรคะเกษียณอายุแล้วแม่ คุณพ่อเกษียณแล้วค่ะนะคะ